ทำไมเป็นคนดีแล้วเทวดาไม่ช่วย ทำไมต้องสวดมนต์นั่งสมาธิ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ความลับที่ไม่เคยมีมนุษย์คนไหน เคยบอกคุณแน่นอน ตั้งใจฟังคลิปนี้ดีๆนะคะ แล้วเอาไปปรับใช้กัน อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม อยากรู้เรื่องไหนที่หาคำตอบไม่ได้ พิมพ์คอมเมนต์ไว้นะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
มีสติหน่อย การมีสตินั่งสมาธิเยอะๆ ไม่รู้จะทำอะไรก็นั่งสมาธิ ให้ใจมันโฟมันโล่งเพราะอะไร ทำไมให้นั่งสมาธิมากกว่าสวดมนต์ รู้ไหม
จิตมันจะสงบ
ไม่ใช่กิจแค่สงบ
จะได้สติปัญญา
ไม่ใช่แค่นั้น จะบอกความลับให้นะ และให้มันมีปัญญามากกว่านี้ สัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่มีเปิดได้ไหมตอนเนี้ย ทำไมมีสัญญาณแล้วก็มองไม่เห็น ทำไมมันเชื่อมต่อกันยังไงอะถึงเปิดได้ ใช่ เหมือนกันเรานั่งสมาธิ เราเชื่อมต่อจากข้างบน เราไม่มีเวลามานั่งสมาธิ เราคิดนู่นคิดนี่ฟุ้งไปหมดเลย ข้างบนจะส่งสัญญาณอะไรมาให้ยังไง วันนี้อยากจะบอกเฮ้ย เดี๋ยวมันจะทำนี่อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวจะบอกว่าจะทำ กูจะเอาเวลาช่วงไหนมาบอกมันดี มันไม่นั่งสมาธิ มันนั่งแป๊บเดียวพอจะไปแล้ว พอจะได้ที่มีแล้ว ทำไมหลายๆคนที่มีสตินั่งสมาธิ ทำไมเขาทำโครงการอะไรได้เยอะแยะมากมายอะ รู้ได้ยังไงอะ มันก็ต้องมีสิ่งนี้ช่วย มันเป็นการจูนจิต ก็เคยบอกแล้วมันจูนกับข้างบนน่ะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตส่งสัญญาณมา แล้วไม่มีคอมเราก็เปิดไม่ได้ ไม่มีมือถือมันก็ใช้ไม่ได้ แต่ถ้าวันนี้มีมือถือมีคอมแล้วมีสัญญาณแล้ว จูนขึ้นให้ตรงกัน ทุกอย่างก็ไหลลื่นทำได้ง่าย เหมือนกัน เราจูนให้ตรงกัน วันนี้ที่นั่งคุยอยู่วันนี้ ไม่ได้ลงมา ไม่ได้มาสวมร่างอะไรเลย แค่ส่งสัญญาณมานิดเดียว นี่แค่นิดเดียว ถ้าลงมาเยอะกว่านี้ มันจะไม่ใช่บุคลิกนี้ มันจะไม่ใช่เสียงอย่างนี้ อันนี้แค่ส่งมาแบบอ่อยๆ คนมีเป็นร้อยเป็นล้าน ส่งไปอย่างนิดหน่อย วันนี้คนสติมีเยอะหน่อย อยากต้องการเยอะหน่อย พอออกไปเยอะ กำลังมันก็น้อย เข้าใจไหม มันก็ส่งได้ ก็คุยได้รู้เรื่อง แต่มันก็ไม่ได้ลงมาเยอะมาก เข้าใจไหม แต่วันไหนกำลังคนไม่ได้เยอะ เหมือนแบบสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ใช่ไหม ใช้เครื่องเดียวแรงไหม 2 เครื่องก็ยังแรง 3 เครื่องแรง พอ 4-5 เครื่อง 6 เครื่อง 10 เครื่อง แรงไหม
เออ
เหมือนกัน ช่วงเวลาไหนเรานั่งรู้สึกมันได้เยอะช่วงเวลานั้น มันได้สติมันได้อะไรเยอะเลย เช้ายังไม่มีใครใช้ เช้ามาสัญญาณอินเทอร์เน็ตยังไม่มีใครใช้เลยบ้านไหนยังไม่ตื่นกูใช้ก่อนเลยแรงไหม จูนกับจักรวาลยังไม่ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีใครตื่นก็เอาช่วงนี้แหละนั่งสมาธิกูจะอยากรู้อะไรนั่งเลย มีสติปัญญาปุ๊บจูนบ่อยๆเข้าบ่อยๆเริ่มจูนกันติดแล้วถามมาตอบไปถามอะไรตอบได้ เยี่ยมเลย เข้าใจยัง นี่วันนี้หนูจะทำอันนี้หนูต้องทำยังไงก่อนนั่ง ส่งมาแล้วดีไหม ไม่ต้องตัดสินใจอะไรผิดไม่ต้องใช้เวลานาน ดีไหม แล้วคิดว่าจะเอาชีวิตแบบไหนให้มันเร็วขึ้นดีขึ้นหรือว่าจะใช้เวลาอย่างนี้อีกนานแค่ไหน ควรจะทำยังไง รู้หรือยัง ทำไมมันจะมาโอดควรก็ไม่นั่งอ่ะ จะส่งสัญญาณไงมาแบบนี้ก็บอกไม่ได้หมดหรอ เพราะอะไรเยอะแยะมากมายเลยเอ้ยอย่าบอก บอกอะไรขนาดนั้นบอกเข้าใจไหม จะชี้ไปเลยไปทางนี้เลยนะไปหยิบเนี่ยมันไม่ได้ เราต้องเกิดจากบารมีเราด้วยศีลทานบุญศีลภาวนาสมาธิเรามีมากด้วย ถึงใครบางคนที่จะส่งมาให้โดยตรงมันก็จะ คนก็จะยอมรับเขาให้อ่ะ สมมุติในห้องเรียน คนนี้ตั้งใจเรียน เรียนครูสอนอะไรตั้งใจเรียนทำการบ้านตอบคำถามที่ครูตอบพูดถามตอบในห้องเรียน ตอนนี้ครูบอกเนี่ยไปทำตรงนี้นะเรารู้แล้ว เราไปทำเลยได้สอบได้เกรด4เต็มเลย เพื่อนๆในห้อง มีใครจะกล่าวคาหาเราได้ไหม จะว่าเราได้ไหม นินทาเราได้ไหม แต่ถ้าวันนี้เราไม่เรียนเลย ไม่ตั้งใจเลยเกเรมากเลย ครูแอบบอกอะไรนิดหน่อย บอกมึงยังไม่รู้อ่ะให้ตรงๆนะอ่ะเอาไปเลยพอสอบแบบนี้ทำได้เกรด4ในเพื่อนในห้องเป็นไง ครูบาอาจารย์ที่รู้กล่าวขานเลยอ๋อเด็กคนนี้ไม่ได้เรียนทำไมได้เกรด4รู้สึกไง คนให้ เดือดร้อน ให้ทำไม มันยังไงมีอะไร ต้องตรวจสอบกันไหม เข้าใจยัง
ต้องตรวจสอบด้วยเหรอคะ
มันไม่ใช่ใจนี่นะทำไมต้องตรวจสอบ อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ทำไมมันมีดีมันชีวิตมันดีมันผิดปกติแล้ว ไอ้นี่รู้ไอ้นั่นอยากสงสัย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 ถ้าไปถึงนู่นปุ๊บลงมา ถามแล้ว เกิดอะไรขึ้น ตรวจสอบไหม เหมือนกัน การเมือง ผิดปกติอะไรตรวจสอบไหม ประชาชนออกมา เดินขบวนตรวจสอบไหม แต่ถ้าวันนี้ประชาชนไม่ออกมาเดินขบวนเพราะบริหารดี เขาอยู่ดีกินดีเขาไม่ออกต้องตรวจสอบรัฐบาลไหม เหมือนกันแน่ เหมือนกัน เข้าใจยัง ทำตัวเองให้มันดีมากพอที่จะตอบตรงปุ๊บชี้ปุ๊บได้ปั๊บ เข้าใจยัง ไม่ใช่ช่วยเทวดาไม่ได้ช่วยเทพเทวดาไม่ช่วยไม่ใช่ อยากจะช่วย ยัดใต้โต๊ะก็ไม่ได้ยัด โดนตรวจสอบอีกว่าสมบัติ เข้าใจยัง
ยัดใต้โต๊ะได้ด้วยเหรอคะ
มันก็มี เอามาไหว้มาไหว้ให้
อ๋อสินบนเงี้ยเหรอคะ
ใช่ สุดท้ายไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบ่อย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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสักพักหนึ่ง ลงไปเลย นี่ไงก็ต้องมาอย่างเงี้ยทั่วไปเข้าใจยัง ต้องมาแก้ผิดยังไงให้แก้เรื่องอะไรทำแก้ได้ก็ไปไม่ได้ก็ลงมาอีก เข้าใจยัง สำนึกอยู่ดีๆไม่ชอบลงไหม เข้าใจยัง แต่ถ้าพร้อม อันนี้พร้อมสมควรให้อันนี้ให้ไม่ผิดเข้าใจไหม ทุกอย่างมองให้มันง่ายแล้วจะเห็นความจริง มันมีอยู่แค่นี้เลย ไม่มีใครวิเศษมันอยู่แค่ความเป็นจริง ทำไมหลายคนรวยทำไมรู้สึกสมองก็เก่ง เขาก็ไม่ได้หยุด อยู่กับที่เขาหาความรู้สังเกตทำยังไงวิเคราะห์ทำ เข้าใจยัง มาสมองดั้งเดิมมาอยู่แล้วมีแล้วหาความรู้เพิ่ม เข้าใจยัง